ทักษิณติดโควิด! น้องสาวด้วย ที่ดูไบ ส่งรักษากันวุ่น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นผู้นำอีกคนที่ติดเชื้อโควิด-19 โดยมีอาการก่อนหน้านี้ ระหว่างพำนักที่นครดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ทั้งนี้มีการดูแลด้วยมาตรการเข้มงวดจนหายจากอาการป่วย ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าผู้ที่ติดเชื้อโควิด-19 ในเวลาใกล้เคียงกันก็คือ นางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หรือเจ๊แดง อดีตแกนนำพรรคเพื่อไทย และยังมีผู้ที่พำนักอาศัยอยู่ด้วยกัน ได้แก่เลขา คนขับรถที่ติดเชื้อด้วยเช่นกัน แต่ทั้งหมดก็รักษาตัวจนหายแล้ว ส่วนคนเดียวที่ไม่ติดเชื้อก็คือ นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ